สวัสดี วันนี้มาสอน อ่า ลงคลิปใน YouTube คนอื่นอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าแค่มาสอนเฉยๆเผื่อใครไม่รู้นะอะ ก่อนแรกกดเข้าไปที่หน้า YouTube ตัวเอง ถ้าใครยังไม่ได้สมัครไปสมัครก่อนนะ แล้วก็กดตรงคำว่าบวกตรงนี้ คุณกดเข้าไป คุณเลือกภาพที่คุณอยากจะลง อ่า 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 ก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวหาก่อนนะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ สมมติเราจะลงอันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้
เราจะมาลงแบบพวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยแบบว่า แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ ตามที่เราอยากพิมพ์ ก็สมมติเราจะพิมพ์คำว่าฟีดนะ อ่า ฟีดเฉยๆ แล้วก็กดคำว่าถัดไป นี่ถัดไป แล้วก็ คือแล้วแต่ว่าจะกดตรงนี้ไหม กดสองอันนี้ไหม แล้วแต่ว่าจะกดอันนี้ไหม กดเนี่ย เออ แล้วแต่ว่าจะกดไหม แต่เราจะไม่กดนะ เราก็จะกดคำว่าอัปโหลดวิดีโอ นี่ อัปโหลดวิดีโอ นี่เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็เราจะขออนุญาตไม่ลงนะ แล้วว่าคนไหนอยากดูคลิปตัวเองก็เลื่อนลงมาที่ ช่องตัวเอง แล้วก็จะเห็นคำว่าวิดีโอของคุณ นี่นะฮะ วิดีโอของคุณ เสร็จปั๊บ ก็กดไปที่ตรงนี้เลย นี่ก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมาของผมก็จะเป็นวิดีโอพวกนี้ แค่นี้นะ ก็จบกันเพียงเท่านี้ บายบาย